วันนี้แปดเดือนแล้ว อันนี้แปดเดือนแล้ว คนไหนชื่อน้องยี่หวายกมือขึ้น อาคารชื่อน้องยี่หวายกมือขึ้น อันนี้ โอ้ย อะไรฮะ
อ่าเห็นแม่แล้วเลย
โอ้โหเห็นแล้ว
แม่แล้วเหรอ
เห็นแล้วจ้า เห็นแล้วจ้า สวยจังเลยสวยสวยจังเลย
กระเป๋าแป๊บนึงซื้อกระเป๋า รู้เป็นอะไรหรอก
แม่รักหนู
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
โอ้โหคิดถึงจังเลยค่ะ
อยู่ร้านอาหาร
คิดถึงจังเลยค่ะ
ไม่ไปริมคลอง
คิดถึงจังเลยค่ะ ก็รักน้องสักขัดน้ำปุดเลยค่ะ รักน้องเต้นตะขัดน้ำปุดเลย นั่งนู่นดีกว่าลูก ดีกว่านั่งนู่นดีกว่า นั่งนู่นกว่า นั่งนู่นกว่า อารมณ์ดีเลยลูกเนี่ยอ้าวสวัสดีค่ะ กินข้าว นะ วันนี้ไม่เรียบอ่ะ อ่ะอ่ะอันนั้นนี่ก็ได้อ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะจึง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  อะไรต่างกัน ตัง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  อ้ายคนสวยว้าย เอ้ยตุ้ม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  อ่ะดึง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  เปลี่ยนกี่ชุดแล้วลูก สิบแปดชุดแล้วหรือเปล่า โอ้โอ้โอ้ไอหมาน้อยน้อยเอ้ย เอื้อ เอื้อ เอื้อเอื้อ ไง
ใช่เขาเดินมาบอกเลยลำละ
ลำลำ
เห็นว่าเขาประกาศอยู่ เออ อร่อยไหม จองพอได้ ไทยเลย เออเลยกินตำไทย
แม่ใส่อะไรอ่ะ
โอ้ยพิมพ์เอามาให้
ของใครอ่ะ
พี่นิดเอามาให้
โอ้โห
ของแท้เลย มันเป็นชุดเลยใส่เอาใจเขาหน่อยแล้ว
ป้าที่ถูก
เก็บแท้เดิม ฝัง
ยิ้มหวานยิ้มหวานเกิน
ไหนละสั่งจะไปซัด
เรียกเขา
ไปถามไอ้ไอ้ชุดนี้เดินไปเรียงร้านไปเอ้าวันนี้ทำไมไม่เห็นเขาตั้งโต๊ะเลยเหรออ๋อวันนี้ไม่ตั้งหรอครับทำไมเหรอ
ไม่เขาไม่ได้เก็บบัตรเขาเก็บแค่สามคณะ
นะ
บัตรอะ
เดี๋ยว บอกไม่รู้ลิเกไม่รู้ว่าลิเกหน้าอะไรไม่เคยดูไม่เก็บอ่ะเขาไม่เก็บโต๊ะหรอก เขาจะเก็บอยู่แค่ลุงฟ้ากับบารมีกับ
ไม่เขาไม่เก็บ เขาเก็บบารมีสอนรามแล้วก็สอนรักแค่นั้น ก็ไม่สิบสิบคืนคณะอื่นเขาไม่ได้เก็บ ดีแล้ว
มีข้าวอะไรกินเนี่ย
ขอเมนูหน่อยนะคะ
สั่งข้าวได้ใช่ จ้ะ อันนี้เนี่ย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  คึกคึก
ชื่อเซเว่นเลย
เลือกดูก่อนนะคะ อาหารมีหลายอย่างเลยจ้า